ถ้าปีนี้ใช้ประกันชั้น 2 บวก ปีต่อไปจะเปลี่ยนเป็นประกันชั้น 1 ได้ไหม คำตอบคือได้ค่ะ เพราะประกันภัยรถยนต์นะคะ มีอายุปีต่อปีค่ะ ปีนี้ทำ2บวกอยู่ ปีหน้ามีงบประมาณ หรือมีวัตถุประสงค์ในการใช้งานที่เปลี่ยนไป อยากจะกลับมาใช้ประกันชั้น 1 สามารถทำได้ ซึ่งชั้น 1 ตอนนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆที่ต้องการแบบซ่อมห้าง งานใหม่รับรถอายุถึง 7 ปีเลยละค่ะ ส่วนซ่อมอู่ในเครือนะคะ งานใหม่รับอายุรถถึง 15 ปี พิเศษนะคะ ชั้น 1 ชับ Smart Drive ให้ความคุ้มครองสารเหลว 100%เวลาเกิดอุบัติเหตุขึ้นมา ไม่ต้องไปจ่ายครึ่งครึ่งกับบริษัทประกัน และให้ความคุ้มครองทุกหมวดดีทุกตัว รวมถึงมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินในกรณีที่รถเสียเกียร์พังหม้อน้ำรั่วไปต่อไม่ได้ เราสามารถที่จะเรียกใช้บริการของบริษัทประกันมาสไลด์รถของเราไปอู่หรือศูนย์ที่เราต้องการได้ ให้ระยะทางถึง 150 กิโลเมตร ปีละ 3 ครั้ง และบริการช่วยเหลืออื่นๆ แบบ Full Option อยากทราบว่าทุนประกันและเบี้ยประกันเท่าไหร่ ติดต่อเข้ามาที่โปรไฟล์ของครูเอ๋ค่ะ ครูเอ๋วัชราวลี เอกเอ๋ประกันภัย ประกันภัยอุ่นใจให้มืออาชีพดูแล